ในคลิปนี้บีมจะมาสร้างบ้านสี่เหลี่ยมจิ๋วแล้วกันนะครับผมก็กลับมาเจอกันแล้วกับคลิปสร้างบ้าน The Sims 2 เนาะก็กลางๆเดือนแบบนี้ คิดถึงบีมกันหรือยังฮะโอเคบีมคิดถึงทุกคนมากเลยนะก็ได้ทำคลิปดองมา <laughs> ลงให้ดูกันตลอดทั้งในเดือนตุลาเนี่ยแหละครับผมก็เหลืออีก 15 วันแล้วนะเดี๋ยวเราได้เจอกันยาวๆนะครับอีก15 วันบีมก็จะปลด จากทหารแล้วนะครับก็ ตื่นเต้นเหมือนกันเนาะ feel แบบตอนที่แบบผมจะได้รับ ความอิสระได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งก็ไม่รู้จะเป็นยังไงคิดถึงตัวเองตอนผมยาวมากเลยทุกคน <laughs> โอเค รู้สึกแบบตัวเองผมสั้นแบบหัวเกรียนมันไม่มีความมั่นใจนะก็เดี๋ยวรอผมยาวผมว่าน่าจะสักเดือนเมษาปีหน้านะ ก็ เดี๋ยวคงได้ เวลาผมไลฟ์ก็คงได้เปิดหน้านะอนาคตผมมีความว่าอยากเปิดหน้านะ เดี๋ยวไว้มาเจอกันนะฮะหลังที่แบบว่าผมปลดทหารมาแล้วแล้วก็ได้ รอผมยาวนะฮะได้ใช้ชีวิตนะครับ <laughs> โอเคมางั้นคลิปนี้เรามา สร้างบ้านจิ๋วที่เราว่ากันดีกว่าไม่รู้จะจิ๋วขนาดไหนนะครับก็ จิ๋วไหมแค่นี้แหละ นี่โอเคแค่นี้แหละครับบ้านจิ๋วเราเสร็จแล้ว <laughs> เดี๋ยวทำให้เสร็จก่อนสิโอเค นะฮะแล้วก็โปะด้วยหลังคาเลยจ้ะ นี่เฮ้ยสวยนะทรงเนี้ย เฮ้ยดีดีดี เฮ้ยนี่ดีกว่าเฮ้ยไม่ใช่อันนี้อ๋อนี่มันดูแบบ ดูดิเห็นไหมมันมีมุมมีโค้งอะไรเนาะตรงนี้ก็จะเป็นประตูนะผม ว่างไว้ให้มันเป็นประตูนี่แหละทุกคน นี่เอาประตูเฮ้ยประตูเหมือนบ้านเจ้าหญิงไหมสีชมพูไปเลยดีกว่างั้นน่ะ มาอย่างไรประตูมันสวยขนาดนี้แล้ว ก็จะโอ้ยเอ้ยดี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  เอาให้มันดูแบบเหมือน ปราสาทอุ้ยอันนี้ก็ดีนะแต่มันควรเหมือนจะอยู่ในบ้านนะมันเป็นลายแบบน่ารักน่ารักอ่ะอันนี้ก็โอ้ยอันนี้อวกาศว่ะ มีที่แบบ มันเป็นลายแบบมันควรอยู่ข้างในไม่ควรอยู่ข้างนอกอ่ะงั้นทาสีแล้วกัน ทาสีนะครับเป็นแบบเป็นสีอ่ะ นี่อันนี้ดูดีเฮ้ยนี่โอ้โห โคตรแสบตางั้นดีผมชอบของแปลกนะครับเราก็ออกจาก comfort zone บ้าง <laughs> นี่แหละนี่แหละเอ้ยเดี๋ยวนะ โอเคบ้านเราก็ สเกลเท่านี้แหละครับ ประมาณนี้แหละเราก็จะไปเบียดกันนะ ห้องอะไรเป็นห้องอะไรนะครับ หน้าต่างก็ประมาณนี้อันนี้ก็1จุด1จุดนะจ๊ะ แล้วก็ตรงนี้1จุดโอเคข้างบน ติดได้ปะ อุ้ยนี่บ้านน่ารักมากเลย แล้วข้างในชมพูด้วยไหมเอาเป็นชมพูแบบเฉดอื่นไหมมีแบบอ่อนๆกว่านี้ปะ งั้นเอาที่เราจะเอาตั้งแต่เมื่อกี้ชมพูที่มันมีลายน่ารักน่ารักนะฮะ ได้ไหมนี่ผมจะเอานี้ แล้วพื้นเอาเป็นไม้หรือเป็นพรมเป็นพรมมะเป็นพรมชมพูอุ้ยอันนี้มาบ้านตีม ไม่ใช่บ้านจิ๋วแล้วมันเป็นบ้านชมพูจิ๋วบ้านจิ๋วชมพูแล้วกัน สวยมาก นี่ เฮ้ยเดี๋ยวนะ หลังคาเบี้ยวปะไม่เบี้ยวโอเคถูกแล้วถูกต้องถูกต้องถูกต้องโอ้โหเดี๋ยวเราจะมาแบ่ง ห้องกันทุกคน ไม่ได้เล็กมากนะ ก็คือแบบ ได้อะ แต่ที่ผมเห็นภาพนะ ห้องรับแขกคืออยู่ตรงนี้เลยได้นะโซนนี้ นี่ผมกั้นห้องอะไรเงี้ยก็คือเดินมาปุ๊บเจอห้องรับแขกเลย ทีนี้ห้องนอนเราอยากให้ห้องนอนนั้น อยู่ เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ก่อน ให้ห้องนอนอยู่ตรงนี้หรือจะอยู่โซนหน้าบ้านถ้าโซนหน้าบ้านผมก็จะกั้นห้องนี้ไปเลย กั้นไปเลย ก็จะเป็นห้องหน้าบ้านนะครับ เอาไงดีนะ อยู่ฝั่งนี้ไหม ฝั่งนี้ไหม แล้วก็เดี๋ยวเราทำประตูตัวนี้เข้าไปเป็นห้องครัว ก็ได้นะจ๊ะห้องนอนก็ประมาณนี้ นะ ส่วนโอ้โหพอเรามีได้ห้องนอนแล้วได้ห้องครัวแล้วอันนี้ห้องรับแขกเนาะ ซึ่ง ห้องครัว หรือว่าจะเป็น ที่กั้นที่แบบ ไม่ต้องกั้นอะไรแบบทางการขนาดนั้นกั้นแบบนี้ครับ เนี่ยอย่างเงี้ยมีกั้นแค่ห้องนอนกับห้องครัวก็พอเนาะ ส่วนประตูนี่มันใช้ประตูแบบปกติทับไปได้เลยปะ ผมติดสูตรไว้อยู่นะครับฉะนั้น เราก็ทุบกำแพงเอาออกเองเนาะอย่างนี้ให้เป็นทางเข้าไป ดีไหม เดี๋ยวนะ เราใช้ไหนนะใช้นี้นะครับเอาใหม่ โอเคเฮ้ยอย่างนี้ได้ด้วย ทางเข้า ห้องครัวนี่แหละห้องครัวนะฮะ โอเคแล้วนี่คือกั้น กั้นกับอะไรดีอะห้องน้ำอยู่มุมนี้นะ งั้นตรงนี้เป็นห้องน้ำนะครับ ตรงนี้เราโซนห้องรับแขก ได้หรือว่าตรงนี้ดีวะ ตรงนี้ควรเป็นโซนห้องรับแขกมากอีกอะตอนนี้ผมสร้างแบบทรงอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่มันดูเท่ดีอะนะฮะนี่ก็เป็นอย่างนี้ไปนี่พอเรา นี่ใส่แล้ว เดี๋ยวมาเปลี่ยนเป็นกำแพงห้องน้ำนะฮะโอ้บ้านนี้เหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะแต่ก็ถ้าเป็นแบบน้องสาว เป็นสาวๆน่ารักน่ารักมาอยู่นี่ ก็คือเหมาะมากนะจ๊ะ งั้นเดี๋ยวผมขอเอาห้องน้ำ สีที่แบบว่าดูดีๆ นะฮะอันนี้ก็ดีนะ ห้องนอนเปลี่ยนเอาชมพูอย่างอื่นไหมมันมีหลายชมพูนะฮะอันนี้เปลี่ยนลายใช่ปะ แต่ยังชมพูอยู่โอเคมีแบบทรงไหนบ้างนะ อันนี้แบบนี้ก็ได้นะฮะ อันนี้ก็สีแบบจี๊ดจ๊าดเลย นะจ๊ะเดี๋ยวขอดูตรงนี้ก่อน นี่ถูกต้องถูกต้องโอ้ยอันนี้ดีผมชอบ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 พื้นก็ไม่ได้เปลี่ยนหรอก มาดูประตูกันครับประตูห้องนอน สีแบบชมพูมีไหมนี่ เว้ยนี่อันนี้น่ารักดีนะ คริสต์มาสคริสต์มาสอยู่ตรงนี้แล้วกันครับ อันนี้ห้องน้ำเนาะ ห้องน้ำอยู่โซนนี้แล้วกันครับ ก็ประตูห้องน้ำจะเป็น อันไหนดีนะอันนี้ป่ะ อันนี้สีไม้แล้วกันครับ ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ดี ตรงนี้ตรงนี้แล้วกันครับนี่ โอเค ได้แล้วห้องนอน ห้องครัว ห้องน้ำแล้วก็ ห้องรับแขก ตรงนี้อาจจะเป็นโซนเปียโนโอ้โหผม ภาพในหัวมันเด้งขึ้นมาเลยว่ะ มันควรมีเปียโนนะ อยู่หน้าห้องน้ำก็ดี เพราะว่านั่งได้แหละผมว่า แต่มันมีประตูห้องน้ำอยู่ หรือจะอยู่ตรงกลาง และก็ เตาผิงโอ้เป็นมุมที่แบบว่าใกล้จะคริสต์มาสแล้วอะ ผมอยากแต่งห้องเป็นคริสต์มาสมากๆเลยทุกคน ยังไม่เคยมีโอกาสได้ตกแต่งเลยเนาะ ปีนี้จัดสักหน่อยดีกว่านะ ใกล้แล้วทุกคน คริสต์มาสคริสต์มาส เอาเตาไหนดีนะ ตอนนี้ก็ดีนะครับ ตอนนี้ก็สวยนะฮะ อันนี้ก็ดีนะฮะ เอาอันนี้ดีกว่าเป็นสไลด์ดีนะโอ้นี่ ดีดีดีเดี๋ยวต้นคริสต์มาสวางไว้หน้าบ้านสักต้นสองต้นเนาะ มาไฟผมชอบไฟใช้ไฟจิ๋วเนาะ ไฟอื่นมันสวยแล้ว แต่ว่าผมชอบใช้ไฟจิ๋วเพราะว่ามัน ไม่เกะกะสายตาดีนะครับ เนี่ยมันแค่เนี้ยมันจุดๆเล็กๆอะเนี่ยแค่เนี้ยครับ แต่ก็สวยนะครับ นี่ อันนี้สองดวงนะครับ ห้องครัวก็4ไปแล้วกัน จะได้สว่างสว่าง ส่วนห้องรับแขกตรงกลาง1แล้วก็ตรงนี้1น่าจะสว่างแล้วนะ ผมว่า โอเค ผมลืมเปลี่ยนกระเบื้องห้องน้ำ สีขาวนะครับ โอเค แล้วก็ห้องครัวเปลี่ยนพรมหน่อยไหมเปลี่ยนสีพรมเป็น อะไรดีนะห้องครัว ประมาณนี้แล้วกัน โอเค ไหนต้นคริสต์มาสเดี๋ยวเราจะยุ่งกับภายนอกแค่ช่วงนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าไป นะครับ ตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ภายในบ้านแล้ว ก็เป็นคริสต์มาสเลยไหม1จุด 1จุด แล้วก็เดี๋ยวต้นสน จุดนี้นะให้สมดุลกันกี่ช่องนะ3ช่องใช่ปะ ห่างกับบ้าน3ช่อง โอเค มุมนี้ สวยงามมาก โอเคครับ มาดูเฟอร์นิเจอร์กันเริ่มจาก แต่เฟอร์นิเจอร์เราก็เริ่มจากเปียโนกันอันนี้ไปแล้วนะ <laughs> รีบจัดเอามาห้องนอนก่อนแล้วกัน เดี๋ยวนะ ใช้เตียงคู่ได้ปะ ถ้าเตียงคู่ได้ก็จัดเลยนะครับ เหมาะกับเตียงนี้โอ้ไม่ได้ เต็มนะจ๊ะ ก็ เอาเป็น เตียงเดี่ยวแล้วแบบอยู่คู่กันได้ไหม <laughs> อารมณ์เหมือนเป็นห้อง ลูกสาวอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนผ้าปูให้ มีความชมพู2อัน ก็คือห้องนอนที่เป็นห้องนอนจริงๆเลยอะ ไม่มี เฮ้ยไม่เอาอะ ผมอยากให้ห้องนอนแล้วมันก็มี อย่างอื่นด้วย ซึ่ง ก็มีได้ไม่เยอะ เพราะห้องก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น <laughs> อยู่ติดหน้าต่างแล้วกันครับ แล้วก็ โต๊ะเครื่องแป้งนะฮะ มันเหมาะ มันน่ารักอะครับ ห้องมันน่ารักผมเลยแบบว่า เอาเป็นธีมที่แบบคิดซะว่าให้แบบน้องผู้หญิงมาอยู่ห้องนี้ นะครับ มันน่ารักมากเลยนะ เนาะ แล้วก็เป็นโคมไฟ อันน่ารักน่ารัก เดี๋ยวผมดูซิเป็นแบบเนี้ย เป็นไฟตั้งโต๊ะนะครับ เฮ้ย ไฟตั้ง ตั้งพื้นอะ เดี๋ยวหาที่มันเหมาะกับห้องนี้นะครับ โอ้ อันนี้ดูดี อันนี้ดูน่ารักมาก เอ้ย อันนี้ดูไฮเทคมากครับ อันนี้ก็ดูสวย มินิมอล อุ้ย อันนี้ได้เลย สีตรงเลย สีตรงนะครับ แต่ว่ากำแพงเป็นสีขาว แต่มันก็ดูสะอาดดีเนาะ ฉะนั้นเราจะโปะด้วยกรอบรูปน่ารักน่ารักนะครับ หรือเป็นพวกนี่ คริสต์มาส เอาไว้บนหัวนอนก็ได้เนาะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวดูกรอบรูปนะจ๊ะ กรอบรูปน่ารักน่ารักนะครับ เสริมสร้างให้ห้องเราน่าอยู่ อุ้ย อันนี้ดูญี่ปุ่นเลย นี่อยู่ข้างหลังหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ The Sims 3 1อัน มันดูรกไปวะ <laughs> ไม่หรอกน่ารัก โอเค นี่แหละครับ ห้องนอนนะฮะ มาต่อด้วยห้องครัวแล้วกันครับ ซึ่ง หน้าต่างมาอยู่ทำเลนี้เนาะ ก็อยากให้เป็น นี่ครับ เตาแก๊สอยู่ตรงนี้เราจะได้เห็น นะครับ เวลาทำกับข้าวเห็นไหม เราจะเห็นสวนหลังบ้านเนาะ สวยงามมาก นะครับ มา ตู้เย็นผมอยู่มุมนี้ เอ้ย ปิด ไม่เอา ไม่อยากให้มันปิดหน้าต่างนะครับ ก็ให้เป็นทรงนี้แล้วกัน ซึ่ง เคาน์เตอร์เราของแพงสุดๆไปเลย นะฮะ นี่ เคาน์เตอร์ หมกไว้ตรงนี้ครับ แล้วก็ ถ้าเกิดเราจะให้ตรงนี้เป็นส่วนครัวไปเลย ส่วนตัวส่วนครัวก็ได้นะ ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ทั้งหมดเลยนะครับ เราจะไม่มีที่นั่งกินข้าว เดี๋ยวก็คงนั่งกินดูทีวีนั่งกินไปแหละเนาะ อารมณ์ประมาณนั้นนะ โอเคครับ บ้านนี้จะเป็นไฮเทค นะครับ ทุกอย่างเลยเนาะ built-in ไป ล้างเครื่องล้างจาน เครื่องบดขยะ นะฮะ โอเค แล้วก็ จะมี ไมโครเวฟนะ อยู่ข้างหลังนะครับ แล้วก็เครื่องทำกาแฟ แล้วก็เครื่องบดไหมเครื่องบดอาหาร ก็จะเป็นยี่ห้อเอ้ยไปอยู่อะไรนั้น เป็นยี่ห้อเดียวกันหมดนะครับเป็นเซตเดียวกันสีนี้นะครับส่วนตรงนี้คือตกแต่งแล้วเพราะว่ามันใช้ประโยชน์ตรงนั้นไม่ได้แล้วนะครับซึ่งเราก็จะมีของมาวาง นะฮะอันนี้ก็จะเป็นแบบทำเนื้ออบเมนูวันหยุดได้นะครับที่มาวางไว้แล้วก็เดี๋ยว ของตกแต่งที่จะเป็นในส่วนของเครื่องดูดควันนะแล้วก็มี นะฮะที่แขวนกระทงกระทะนะครับ แล้วก็อันนี้แล้วกันนี่น่ารักดีนะครับ มีอะไรอีกบ้าง เป็นนี่ครับ นี่ที่เก็บไวน์เนาะ เป็นถังเก็บไวน์อะไรต่างๆนะครับถ้าเกิดมันว่างก็ แซมไปนะครับสวยงามเนาะ นี่ฮะ มีอะไรเปล่ามีอะไรเปล่า นี่เป็นอะไรแขวนไว้ หมดแล้วนะจ๊ะโอเคประมาณนี้นะห้องครัวของเรา สวยงามไหมสวยดิใครสร้าง BeaMZilver สร้างโอเค อ๋อ <laughs> ชมตัวเองก่อน นี่ทีวีพอดีช่องเลยเว้ย และโซฟาก็จะมี เอาเป็นโซฟา2โซฟาคู่ หรือถ้าจะเป็น ถ้าแนวเนี่ยคือไม่ได้มันเป็นห้องครัวติด แต่ถ้าเกิดว่าเราเพิ่ม ถ้าผมเพิ่มรั้วตรงนี้ อ่ะมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เนี่ยก็จะวางโซฟาตรงนี้ได้เดินเข้า ห้องครัวแค่นี้ก็ได้เหมือนกันเนาะผมอยากให้ทีวีอยู่แนวเนี้ย ประมาณนี้ครับ แล้วก็ โซฟา2คู่2อันนะครับเดี๋ยวดูดิอันไหนที่มันได้ ความสะดวกสบายเยอะสุดเอาอันนั้นครับแล้วก็สวยด้วยนี่ดูหรูมาก โอ้บ้านหรูขึ้นมาทันทีอะแต่พื้นเราชมพูแล้วงั้นผมเปลี่ยนเป็นสี อุ้ยอันนี้สีดีดีดีออกหม่นๆชมพูแล้วก็นี่สีทองว้าว สวยว่ะนะฮะ สวยจริงๆนี่แล้วก็กรอบรูปอุ้ยอันนี้พอดีเลย3ช่อง โอ้โห นึกว่าอยู่สุพรรณอันนั้นมัน3ชุกเฮ้ย คลึกคลืนคลึกคลืนนะ <laughs> เอาแพงๆเลยปะเฮ้ยอันนี้ดูดีมาก3ช่อง3ชุก เอาช่องเดียวก็ดีแต่นี้อันนี้ได้แบบ สภาพแวดล้อม10เลยนะครับอันนี้แหละ 4,000 โค <laughs> ตรแพง โอเคแล้วก็ที่ขาดไปไม่ได้เลยคือชั้นบนนี้ฮะนี่ วางพวกโมเดลได้นะครับทุกคน วางน่ารักนี่ธีมคริสต์มาสถูกปะ ฟอนต้อฮ่อฮ่อฮ่อแล้วก็มนุษย์ต่างดาวแล้วก็ลอยกระทงของ คนไทยเมืองไทยนะจ๊ะนี่แล้วก็กรอบรูปนะครับตบท้ายด้วย กรอบรูป นี่ธีมคริสต์มาส โต๊ะทำงานโต๊ะนั่งเล่นคอมตรงนี้ได้เหมือนกันนะ งั้นเอาเป็นธีมน่ารักน่ารักอันนี้แบบเนี่ยนี่โอ้โหน่ารักจังดิเดี๋ยวมันขวางว่ะ ถ้ามี เนี่ยถ้าเป็นเก้าอี้อยู่เนี่ยขวางแน่นอน งั้นเป็นโต๊ะเดียวแล้วกันครับซึ่ง โต๊ะทำงานทรงนี้เลย แบบดูหรูดูรวยนิดนึงอะเนาะเนี่ย นั่งกินข้าวก็ได้เหมือนกันถ้าอยู่คนเดียวแต่ว่าเราเอาคอมวางไงเนี่ยนั่งเล่นคอมได้ตรงนี้สวยงามแล้วก็ พรมหน่อยไหมพรม นี่หุ้ยพอดีเลยปะ เฮ้ยพอดีเลย เอามันมีแบบ สีลายแบบนี้หน่อยไหมลายขี้เล่นขี้เล่นหน่อยไหมอันนี้ดูดีดูหรูอยู่ ตรงนี้ยังมีที่ว่างวางอยู่นะจ๊ะที่ว่างวางอยู่ ก็ ตู้หนังสือดิ นี่เฮ้ยนี่น่ารักมาก ตู้หนังสือนะครับมาตู้หนังสือ1 EA แล้วก็เป็นเก้าอี้เอนแล้วกันครับเนาะ เก้าอี้เอน เนี่ยมันเอนได้นะ เอายี่ห้อนี้แล้วกันมีสีอะไรไหม เฮ้ยอันนี้ออกม่วงๆเนาะ งั้นเอาแบบนี่ผมชอบสีเขียวประมาณนี้เอ้ยขาวก็ดีนะ เฮ้ยดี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 นี่ครับเป็นเก้าอี้เอนนะครับนอนเอนอ่านหนังสือได้นะครับตรงนี้แหลมนี้ก็ใช้ประโยชน์ไม่ได้แล้ว เอาตรงนี้ก็จะเป็น จะเอาพรมวางอีกแล้ว มัน <laughs> เป็นเตาผิงงั้นเป็นโซฟา ที่เป็นแบบว่าเหมาะกับ คริสต์มาสก็จะเป็นสีแดงตรงนี้นะครับนั่งชิลกันตรงนี้ได้นะฮะ นั่งอังเตาผิง ได้นะจ๊ะตรงนี้แล้วก็ เราจะวางโมเดลตรงนี้ได้อีกทีหนึ่งนะครับงั้นผมจะเอาเป็นนี่ครับต้นไม้ลงมาทำไมต้นไม้อยู่นี่นะครับแล้วก็ อะไรดีนะ อันนี้เป็นรูปวาดรูปภาพใครก็ไม่รู้นะเนี่ย แล้วก็นี่ครับ snowman แล้วก็ตบท้ายด้วยกรอบรูปสวยๆงามๆนะครับที่มันจะเป็นรูปของ คริสต์มาสอีกอันนึงมันจะมีอยู่อันนี้ก็ได้นะครับนี่อันนี้ใช่เลยเดี๋ยวนะไอ้ข้างบนเปียโนวางของได้ปะ <laughs> ไม่ได้ มีของอะไรวางพื้นตรงนี้ได้ปะ วางแซมๆตรงนี้ อันนี้ใหญ่เกินไป นี่น้องม้า นี่ น้องไก่ แล้วก็น้องนี่น้องโนมโอเค แล้วก็ในส่วนของตรงนี้จะเป็น กรอบรูปอะไรประปรายเนาะ ผ้าม่านหน่อยไหมผ้าม่านสีแดงมันตัดกับ พื้นบ้านเราดีนะครับนี่ผ้าม่าน โอเค ประมาณนี้ เหลือตรงนี้ก็เป็น ต้นไม้สีเขียวเรายังไม่มีเลยเนาะโอเคผมเว้นไว้เป็นต้นไม้สีเขียวนะจ๊ะ ตบท้ายอย่างสวยงามตรงนี้ยังมีอีกที่ว่างนะ เอารูปปั้นสักอย่างหนึ่งไหมรูปปั้นมีรูปปั้นอะไรน่ารักน่ารักไหมน้องหมี โอ้โหเหมาะกับบ้านพี่มาก เหมือนรู้ว่า โอเค เราจะมีอ่างจากุชิ อ่างสักหน่อยมา สีแดงเลย นี่ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เอาเป็นมุมนี้แล้วก็ เป็นห้องอาบน้ำชิลๆเอามุม มุมนี้แหละ แล้วก็ชักโครกอยู่นี่นะครับล้างมือก็เดี๋ยวไปไม่มีที่ล้างมือ <laughs> งั้นจะเอาตรงนี้ไปที่ล้างมืออยู่ข้างนอกงั้นน้องหมี เอ้ยแต่อยากให้หมีอ๋อ ไม่เป็นไรน้องพี่ต้องเอาน้องออกไป นะจ๊ะ เอาของใช้ในบ้านเป็นหลักก่อนนะ <laughs> โอเคครับ และอย่าขาดไปไม่ได้เลย นะฮะ กรอบรูปเป็ดน้อยของเรา ที่จะประทับอยู่ข้างบนชักโครกแบบนี้นะฮะ แล้วก็มีของตกแต่งที่เป็นแบบ ผ้า อยู่ไหนวะนี่ อยู่บนนี้แล้วกันนะครับแล้วก็มีกรอบรูปเล็กๆน่ารักน่ารักอีกนิดนึงนะเป็นปลาน้อย เสร็จสิ้นแล้วนะครับห้องน้ำแล้วก็มา ปิดท้ายด้วยอ่างล้างมือสวยๆงามๆกัน นี่โอ้โหบ้านหลังนี้ก็น่าจะใช้งบเยอะเหมือนกันนะ โอเคแล้วก็จะเป็น อ๋อสวย เสร็จแล้วครับผม เดี๋ยวต้องไปสร้างตัวละครน้องผู้หญิงก่อนถ้ามาอยู่บ้านหลังนี้เหมาะมากผมว่า นี่ฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปสร้างตัวละครน้องผู้หญิงให้มาอยู่บ้านหลังนี้กันดีกว่าเสร็จแล้วบ้านหลังนี้ไรฮะ น้องไรฮะ คิดไม่ออกจริงโอเคน้องผู้หญิงเนาะเดี๋ยวลองสุ่มดิ เฮ้ย คนนี้ดีน่ารัก เฮ้ยน้องคนนี้ละกันหมวยๆแล้วก็ รีบแต่งนะฮะเดี๋ยวเปลี่ยนสีผมให้ก่อนแล้วกัน ผมสั้นโอเคแล้วก็ ลงหน้ารูปหน้ารูปหน้า อันนี้แบบว่องไวแล้วกันว่องไวแล้วกัน ตกแต่งแต่งหน้าให้น้องประมาณนี้แล้วกันนะครับสวยสวยสวยเดี๋ยวเปลี่ยนชุดให้นิดนึงแล้วกันชุดเข้ากับบ้านนะสีนี้เลยละกันโอเคเสร็จแล้วพอปฏิทานความรักลักษณะชอบเกียรติชอบน้ำหอม ชอบชุดแล้วก็เกลียดความอ้วนโอเคเสร็จแล้วนะจ๊ะมาแล้วโอ้โหน้องหนีเข้าบ้านไปก่อนเราอีกแล้วเนี่ย <laughs> โอเคเจ้าของบ้านตัวจริงเข้ามาแล้ววะ นี่ฮะ เปิดไฟก่อน นี่ มา เดี๋ยวเรามาดู ภายนอกบ้านนะครับก็จะเป็นทรงแบบมันก็คือสี่เหลี่ยมนะบ้านจิ๋วสีชมพูบ้านชมพูคิ้วสุดคิ้วอะไรก็แล้วแต่นะมาเดี๋ยวเราพาเข้ามาในบ้านกันดีกว่านะจ๊ะว่ามีอะไรบ้างมารีวิวกันก่อนนะฮะเดินเข้าบ้านมาปุ๊บเจอห้องรับแขกก่อนเลยนะฮะห้องรับแขกก็จะมีทีวีถูกต้องมีโต๊ะคอมพิวเตอร์ถูกต้อง มีชั้นหนังสือถูกต้องเดี๋ยวเราไปทางซ้ายก่อนน้องเขานั่งเล่นเปียโน ฟังน้องเล่นก่อน เพิ่งเล่นครั้งแรกอาจจะมีความไพเราะนิดนึงปลายๆ <laughs> โอเคครับฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งหน้าห้องน้ำนะฮะก็จะมีเตาผิงไฟปล่องไฟเนาะเพราะว่าเดี๋ยวใกล้คริสต์มาสแล้ว อีกไม่กี่เดือนนะอีกไม่กี่วันนะฮะก็ทำเป็นแบบปล่องไฟไว้ให้ซานตาคลอสกระโดดลงมานะจ๊ะโอเคตัวนี้จะมีอ่างล้างหน้าล้างมือนะครับเพราะว่าในห้องน้ำเราพื้นที่ไม่พอมาเข้าห้องน้ำกันนี่และนี่คือห้องน้ำของเรานะครับก็เจออ่างเลยแล้วก็จะมีห้องอาบน้ำด้วยนะครับแล้วก็มีชักโครกนะครับก็ประมาณนี้นะฮะไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปห้องน้ำแต่ก็แคบอยู่มั้ง โอเคครับเพราะบ้านเราไม่ได้ใหญ่มากนะจ๊ะโอเคในโซนนี้เป็นห้องครัวนะครับนี่สวยปะ ก็คือเป็นครัวที่เป็นห้องครัวจริงๆนะฮะก็จะมีตู้เย็นเนาะมีเตา นะฮะนี่ตกแต่งสไตล์ ผมนี่แหละนะสไตล์บีมเอ้ยใครเอา หนังสือพิมพ์น้องสวัสดีจ้ะอันนี้เป็นห้องนอนนะครับนี่ เห็นไหม นี่มันแบบ มันคือห้องนอนจริงๆอ่ะ ก็มีเตียงก็ต้องห้องนอนแล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งนะจ๊ะ สวยงามมากนะครับ ประมาณนี้นะจ๊ะโอเคเดี๋ยวเราให้น้องมาใช้ชีวิต ดูนะครับเอ้ยใครมันเห่าวะ มาเริ่มจากการนอนพักผ่อนก่อนเลยแล้วกัน มาย้ายบ้านเข้ามาปุ๊บนอนพักผ่อน เดี๋ยวนะฝันกลางวันหรืออ่านหนังสือก็ได้เอ้ยใครมาเนี่ยเฮ้ยขอบคุณสำหรับคอมพิวเตอร์นะแต่ที่หลังไม่ต้องเพราะว่าฉันมีแล้วมาไม่เป็นไรขอบคุณขายเลยแล้วกัน นะคอมฟรีใช่ไหม ฉันขายเอาเงินมากินหนมดีกว่า มาเดี๋ยวน้องลองใช้ชักโครกให้ดูนะครับ ใช้ได้แล้วก็อาบน้ำ ได้ปกตินะครับอ่างน้ำได้ตรงนี้ก็ได้นะแช่น้ำ ฟินฟินนะฮะแล้วก็ เดี๋ยวนะผมลืมไอ้นี่ปะสัญญาณการขโมยกับไอ้นั่น <laughs> กันไฟไหม้นะฮะ ลืมไปเลยครับมัวแต่อึ้งทึ่งถึงความสวยงามกับสิ่งที่เราสร้างไปลืมเลยถ้าโจรเข้าบ้านมานี่จบเลยนะเนี่ย เอามุมไหนดีอ๋อจะออกไปข้างนอกเฉยนี่ตรงนี้โอเคเรียบร้อย นะฮะ เล่นคอมเลยน้อง นี่เล่นคอมดูสินั่งเล่นได้ปกตินะ แต่ว่าหิวทำอาหารกินดิ เฮ้ยเดี๋ยวนะอาหารทำรูป มันอุ่นใช่ไหมลองดูดิ หยิบในตู้เย็นมาปุ๊บแล้วก็อุ่น นี่ รออีกประมาณ3นาทีได้กิน ติ้งเรียบร้อย นึกว่าจะไหม้แค่อุ่น ไม่ไหม้หรอกนี่ครับก็ กินเองได้นะครับนั่งตรงนี้เปิดทีวีดู ชิลๆนะฮะ เดี๋ยวดูซิเปิดเอ้ยเหมือนมีเพื่อนบ้านมาเดี๋ยวเปิดทีวีก่อนโอเคต้อนรับเพื่อนก่อนนะฮะ บอกเลยว่าบ้านหลังนี้ก็ เฮ้ยเดี๋ยวนะใหญ่กว่าบ้านคราวที่แล้วอุ้ยเอา BeaMZilver มาหาด้วยเหรอ พี่บีมเดี๋ยวเจอกันนะ ได้ข่าวว่าจะปลดทหารแล้วนี่สิ้นเดือนนี้โอเคเดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะทุกคน <laughs> บ้านหลังนี้เรารองรับคนได้ มากกว่าบ้านหลังแล้ว มากกว่าหลังที่แล้วที่เดิมที่เราทำกันบ้านจิ๋วนะครับอันนั้นจิ๋วจริงอันนี้ก็ไม่ได้จิ๋วเท่าไหร่นะอันนี้คือสเกลแบบ เขาเรียกว่าอะไรเด็กจบใหม่นะฮะอายุแบบว่า <laughs> ยังไม่30ก็มีบ้านเป็นของตัวเองก็ ไซส์ประมาณนี้นะสร้างครอบครัวได้สบายโอ้โหดีดีดีอันนี้นั่งได้แล้วก็ถ้าจะงีบใช่ไหมถ้าจะงีบก็ มีที่พักเท้านึกว่ามอเตอร์ไซค์เฮ้ พักได้นอนได้นะครับนี่แต่ว่านอนไม่ได้เพราะว่า เพื่อนๆกำลังเปิดทีวีดูอยู่ <laughs> โอเคครับผมก็ประมาณนี้ นะครับสวยไหม เป็นอีกหลังหนึ่งที่ เราใช้จินตนาการของเราเองในการสร้างนะครับก็ ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบนะฮะคอมเมนต์บอกได้นะจ๊ะเพิ่งสังเกตนะครับน้องสาวคนนี้ใส่ชุดสีชมพูเหมือนเราเลย <laughs> นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง BeaMZilver นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะอุ้ยฝนตกแล้ว โอเคก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่คิดถึงและยังรอบีมอยู่เนาะเดี๋ยวเจอกันวันที่1พฤศจิกายนนะครับผมเป็นกำลังใจให้บีมด้วยนะครับอีก15วันบีมจะได้เป็นไทยแล้ว ปลดทหารนะครับก็ <sighs> อึดใจเดียวแล้วเจอกันครับ